ไหนคุณป้าบอกว่าประเทศลาวเศรษฐกิจดีแต่ทำไมติดท็อปประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก สวัสดีครับพี่น้องกับทักทายสบายดีกับทักทายสบายดี พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเราใต้แพมิดี้พี่น้องผมนาพบตากับบ่าวนุเนาะครับเนาะวันนี้เนาะครับพี่น้องหลังจากที่ว่าอ่าบ่าวนุได้ลงคลิปไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ามีแม่ป้าท่านหนึ่งนะพี่น้องที่ออกมาเว้าเนาะว่าเศรษฐกิจในลาวนี่ยังอ่าชิวๆเนาะครับคนลาวยังแบบยังใช้ชีวิตอ่าสบายๆพี่น้องเงินก็ถือว่าค่าเงินก็ยังปกติเนาะอ่าหรือว่าคนลาวบางคนที่เพิ่นบอกว่าไปอ่าเว้าให้ประเทศตัวเองว่าเศรษฐกิจเฟ้อเงินเฟ้อต่างๆเนาะพี่น้องแล้วก็มีอ่าพาดพิงถึงว่าเออคนไทยนี่ควรมาขอโทษคนลาวซะที่ว่าเอ่อเคยเว้าหรือว่าเว้าว่าเศรษฐกิจในลาวนี่แบบเงินเฟ้อต่างๆนั่นนี่เนาะอันนี้คือเป็นข้อมูลเนาะครับที่ว่าแม่ตู้เราได้เว้าไป แต่ในมุมมองของบ่าวนุเนาะพี่น้องที่ว่าเห็นอ่าข่าวทางประเทศไทยเพิ่นเพิ่นออกมาแจ้งหรือว่าออกมาเตือนเนาะพี่น้องในการที่ว่าเศรษฐกิจลาวแบบเงินเฟ้อนั่นนี่อะนะซึ่งว่าอันนี้ต้องบอกว่าบ่แม่นคนไทยที่เว้าเนาะพี่น้องก็คือเป็นองค์การอ่าสหประชาชาติเนาะที่ว่าเพิ่นประเมินเนาะครับพี่น้องในแต่ละประมาณสามปีบ่ในอ่าประเมินครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือเป็นการหรือว่าประเมินตัวเลขเนาะพี่น้องในแต่ละปีแต่ละปีเพื่อว่าประเทศใดที่ว่ามีค่าเฉลี่ยอ่าการรับรายได้เนาะพี่น้องหรือว่าเงินเดือนบ่เกินเท่านั้นเท่านั้นเนาะก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าด้อยพัฒนานั่นเอง ซึ่งว่าเรื่องนี้เราก็ควรยอมรับเนาะพี่น้องในการที่ว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันเอ่อดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีอันนี้พี่น้องสำหรับบ่าวนุเองนะในยุคปัจจุบันนี่พี่น้องยอมรับว่ามันค่อนข้างว่าแย่แย่หลายเนาะสำหรับแบบการที่ว่าเราอยู่อ่าเป็นคนลาวผู้หนึ่งที่ว่าเคยใช้ชีวิตแบบค่อนข้างว่าดีขึ้นเนาะแต่ก่อนก็คือดีขึ้นนะพี่น้องแต่สมัยบ่าวนุยังอายุประมาณสิบปลายๆปีเนาะก็คือก็คือแบบเงินก็บ่เฟ้อปานนี้พี่น้องในยุคนั้นถือว่าโอเคเนาะแต่ว่าในยุคนี้ก็หนักหลายโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็เปิดหูเปิดตาเนาะทางแม่ป้าท่านนี้ซึ่งว่าอยากให้เราเห็นหรือว่าให้อยากให้คนลาวหลายๆคนเนาะพี่น้องยอมรับความเป็นจริงแบบเออประเทศเราก็ค่อนข้างว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็คือแบบอยากให้คนลาวแบบยอมรับในชะตากรรมหรือว่ายอมรับในตัวเองที่แบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะอันนี้ก็ต้องไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงต่อไปเนาะครับมื้อนี้เนาะพี่น้องจะแนะนำเรื่องราวที่ว่าอ่าคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องบ่าวนุอยากออกมาให้แม่ป้าได้เห็นเนาะว่าประเทศลาวนี่คือเป็นหยังคือว่าติดอ่าท็อปหรือว่าติดอันดับโลกพี่น้องในประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดเนาะก็คือขอขอบคุณนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคลิปทั้งสองอ่า Thailand and the World เนาะพี่น้องเพิ่นได้ให้ข้อมูลไปดังนี้เนาะครับเดี๋ยวคลิปจะมีเนื้อหาจะได้พี่น้องเอาไปเบิ่งแล้วก็ไปชมนำกันก่อนเนาะแล้วจังมาโอ้ลมกันใหม่พี่น้องไปติดตาม รับชมนำกันเลยครับ Let's go ไปกันเลย
สูงต่างๆในกรุงพนมเปญจะเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าของประเทศที่ชาวกัมพูชามักจะนำเสนอตามโซเชียลมีเดียต่างๆไปพร้อมๆกับการนำเสนออัตลักษณ์ของประเทศตัวเองที่ล้วนแต่เป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพลมาจากไทยแทบทั้งสิ้น แต่นั่นไม่ได้มีความหมายใดๆหากการพัฒนาในด้านทรัพยากรมนุษย์ยังไม่สามารถไปถึงในจุดที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในระดับสากลได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมากัมพูชายังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกร่วมกับอีกสามประเทศอาเซียนอย่างลาวเมียนมาและติมอร์เลสเตจากรายงานประเทศด้อยพัฒนาประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยอังถัดหน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติ ในช่วงหลายปีหลังรัฐบาลเขมรมีนโยบายฝักใฝ่จีนอย่างชัดเจน โดยหวังว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจจากเอเชียรายนี้จะช่วยนำพากัมพูชาให้เติบโตตามไปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการยกสัมปทานและสิทธิประโยชน์ต่างๆในการทำธุรกิจให้กับนายทุนจีนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรียกว่าเอาใจรัฐบาลจีนแบบเทหมดหน้าตัก อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีเงินทุนไหลเข้าประเทศอย่างมากมายแต่ความเป็นอยู่ของประชาชนกลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คิด นอกจากนั้นแล้วตัวเลขต่างๆทางเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตเป็นสัดส่วนตามเงินลงทุนที่หลั่งไหลเข้ามา ส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็คือการคอร์รัปชันที่มีอย่างกว้างขวางและอย่างรากลึกในกลุ่มผู้มีอำนาจของประเทศและการไหลกลับของเงินทุนจีนจากธุรกิจศูนย์เหรียญและธุรกิจสีเทา สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้งเมื่ออังถัดหน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติได้ประกาศรายชื่อประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในโลก สี่สิบหก ประเทศ โดยในย่านอาเซียนมี สี่ ประเทศที่เข้าข่ายได้แก่กัมพูชา ลาวเมียนมาและติมอร์เลสเต สำหรับเมียนมาแล้วการที่มีสงครามกลางเมืองมาโดยตลอดโดยเฉพาะในช่วงสองปีหลังและการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศต้องบอบช้ำส่งผลโดยตรงกับการพัฒนาประเทศ ในขณะที่ติมอร์เลสเตยังถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่และมีจำนวนประชากรเพียง หนึ่งจุดสาม ล้านคนทำให้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรกว่าที่ทุกอย่างจะลงตัว แต่สำหรับกัมพูชาและลาวที่ได้รับเงินลงทุนจากมหาอำนาจอย่างจีนเป็นอย่างมากในช่วง สิบ ปีหลังการที่ยังเป็นสองประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลกจึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ การแบ่งกลุ่มระดับการพัฒนาประเทศขององค์การสหประชาชาติมีจุดประสงค์ก็เพื่อใช้ในการพิจารณาให้สิทธิพิเศษกับประเทศเหล่านี้ในการรับความช่วยเหลือทั่วไป การเข้าถึงตลาดการค้า ความช่วยเหลือพิเศษในด้านเทคนิค และการเพิ่มความสามารถในด้านเทคโนโลยี โดยประเทศด้อยพัฒนาทั้ง สี่สิบหก ประเทศ มาจากทวีปแอฟริกา สามสิบสาม ประเทศ เอเชีย เก้า ประเทศ คาริบเบียน หนึ่ง ประเทศ และแปซิฟิก สาม ประเทศ ซึ่งประเทศในเอเชียทั้ง เก้า ประเทศ ได้แก่ อัฟกานิสถาน บังคลาเทศ ภูฏาน กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา เนปาล ติมอร์เลสเต และเยเมน การจัดทำรายชื่อกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาเหล่านี้จะมีการประเมินในทุก สาม ปี โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนา หรือ ซี ดี พี ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ขึ้นตรงต่อสภาเศรษฐกิจและสังคมขององค์การสหประชาชาติ โดย ซี ดี พี จะเป็นผู้พิจารณาและทำรายงานประเทศที่เข้าข่าย หรือประเทศที่พ้นสภาพตามเงื่อนไขให้กับสภาดังกล่าว โดยใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักเกณฑ์ด้านรายได้ที่ใช้ประเมินในรอบ สาม ปี จากรายได้ประชาชาติต่อหัว หรือ จี เอ็น ไอ per capita ในสกุลเงินเหรียญสหรัฐ โดยประเทศหนึ่งๆจะเข้าข่าย หากมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อปี และจะพ้นสภาพหากมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยหก เหรียญสหรัฐต่อปีขึ้นไป สอง ดัชนีด้านทรัพยากรมนุษย์ หรือ เอช เอ ไอ ที่ประกอบด้วย สอง หลักเกณฑ์ย่อย ได้แก่ ดัชนีสุขภาพ และดัชนีการศึกษา โดยดัชนีสุขภาพถูกแบ่งย่อยลงไปอีก ในเรื่องอัตราการเสียชีวิตที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี อัตราส่วนของการเสียชีวิตของมารดา และโอกาสเสี่ยงกับภาวะแคระแกรน ในขณะที่ดัชนีการศึกษาประกอบไปด้วย อัตราการสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมต้น อัตราการรู้หนังสือของวัยผู้ใหญ่ ดัชนีความเท่าเทียมกันทางเพศ สำหรับผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมต้น ทั้ง หก หลักเกณฑ์ย่อย ได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพ มีคะแนนอยู่ที่ หกสิบ หรือต่ำกว่า และ หกสิบหก หรือสูงกว่า ตามลำดับ สาม ดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วย สอง หลักเกณฑ์ย่อย คือดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจ และดัชนีความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อม ในส่วนของดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจ มี สี่ หลักเกณฑ์ย่อยได้แก่ หนึ่ง ขนาดของภาคเกษตรกรรม การป่าไม้ และการประมง ในด้านผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สอง การอยู่ห่างไกล และการมีที่ตั้งที่ไม่มีทางออกทะเล สาม การเน้นส่งออกสินค้า และ สี่ ความไม่มีเสถียรภาพในการส่งออกสินค้าและบริการ สำหรับความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อม มี สี่ หลักเกณฑ์ย่อยเช่นกัน คือ หนึ่ง ขนาดของประชากรในเขตชายฝั่งที่ลุ่ม สอง ขนาดของประชากรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่แห้งหรือไม่ติดทะเล สาม ความไม่มีเสถียรภาพในการผลิตสินค้าทางการเกษตร และ สี่ การเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ ทั้ง แปด หลักเกณฑ์ย่อยได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพมีคะแนนอยู่ที่ สามสิบสอง หรือต่ำกว่า และ สามสิบหก หรือสูงกว่า ตามลำดับ ทุกประเทศกำลังพัฒนาจะถูกพิจารณาในทุก สาม ปี โดยใช้หลักเกณฑ์ดังกล่าว หากประเทศใดที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกมาก่อน แต่เข้าข่ายพร้อมกันทั้ง สาม ข้อ ในการพิจารณาครั้งนั้นๆ ประเทศที่ว่าอาจจะถูกลดชั้นให้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มได้ แต่การถูกพิจารณาให้อยู่ในกลุ่ม จะต้องได้รับการยินยอมจากประเทศนั้นๆด้วย และจะมีผลทันทีหลังจากที่ประชุมใหญ่ รับทราบถึงคำแนะนำของคณะกรรมการพิจารณา สำหรับการพ้นสภาพนั้น ประเทศที่เคยอยู่ในกลุ่ม จะต้องผ่านเกณฑ์อย่างน้อย สอง ข้อ ในรอบการพิจารณา สาม ปี สอง ครั้งติดต่อกัน ส่วนประเทศที่มีความเปราะบางมาก หรือมีทรัพยากรมนุษย์ในระดับต่ำ จะพ้นสภาพก็ต่อเมื่อผ่านเกณฑ์ สอง ข้อที่เหลือ ด้วยคะแนนที่สูงมากพอ สำหรับโอกาสของประเทศในเอเชียที่จะหลุดพ้นจากสภาพของการเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก มีดังนี้ ภูฏาน ประเทศแห่งนี้จะพ้นสภาพจากกลุ่มในวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่สปป.ลาว บังคลาเทศ และเนปาล เคยถูกเสนอชื่อให้มีการพ้นสภาพจากกลุ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่พอเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางสภาชุดใหญ่แนะนำให้ขยายระยะเวลาการเตรียมความพร้อมออกไปอีก ห้า ปี เพื่อให้มีการเฝ้าดูผลกระทบที่จะตามมา ในขณะที่ปีเดียวกัน กัมพูชาผ่านเกณฑ์ทั้ง สาม ข้อเป็นครั้งแรก ซึ่งจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าหากสามารถผ่านเกณฑ์ได้เป็นครั้งที่สอง ก็อาจจะได้รับการพิจารณาให้พ้นสภาพจากกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลก ในส่วนของเมียนมาและติมอร์เลสเต คณะกรรมการเลื่อนการพิจารณาไปเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งครบรอบ สาม ปีของการพิจารณาครั้งต่อไป ในส่วนของผลกระทบจากการถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกของกัมพูชานั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการสร้างภาพจำของความยากจน อาชญากรรม และความล้าหลังให้กับชาวกัมพูชา นั่นอาจจะนำไปสู่การที่มีแนวคิดในการพยายามสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่มีความเจริญในทางวัตถุ และความรุ่งเรืองในอดีต ผ่านทางวัฒนธรรม ประเพณี ในรูปแบบต่างๆ แต่ด้วยการที่กัมพูชาไม่มีวัฒนธรรมของตัวเองมาตั้งแต่ยุคหลังสมัยพระนคร หรือนครวัด แต่กลับได้รับการถ่ายทอดมาจากสยาม การหยิบฉวยเอาสิ่งต่างๆจากไทย จึงสามารถทำได้ง่ายที่สุด และยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกัมพูชาให้สูงขึ้นในสายตาชาวโลก ไม่ต่างไปจากวิธีการของเกาหลีใต้ที่เคยทำกับญี่ปุ่นมาก่อน เพียงแต่ระดับของความสามารถของประชาชนของเกาหลีใต้และกัมพูชาต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้การลอกเลียนแบบเป็นการนำไปใช้ใหม่ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงหรือสร้างมูลค่าเพิ่มแต่อย่างใด แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้กัมพูชาหลุดพ้นสภาพของการเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลกในการจัดอันดับครั้งล่าสุดไปได้
เอาละครับพี่น้องเนาะถือว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปนำกันนะเนาะก็มีอยู่สี่ประเทศเนาะพี่น้องที่ว่าติด top อ่าโผอันดับโลกเนาะก็คือมีทั้ง อ่าลาวเนาะครับกัมพูชาแล้วก็เมียนมาแล้วก็ติมอร์เลสเตเนาะครับถือว่าเป็นสี่ประเทศหลักๆเนาะที่ว่าเงินอ่ารายได้เนาะครับรายรับ รายรับน้อยหั้นแหละพี่น้องแล้วก็อ่าแล้วก็ค่าครองชีพค่อนข้างว่าสูงเนาะจึงเฮ็ดให้หลายๆคนก็ค่อนข้างว่า รายรับบ่บ่อ่า balance เนาะพี่น้องกับค่าครองชีพนั่นเองนี่แหละก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบบ่าวนุอยากให้อ่าคนลาวหลายๆคนเนาะที่แบบรับความจริงแหน่พี่น้องว่า อ่าประเทศเราคือแบบ ประมาณใดเนาะก็คือแบบเห็นแม่ป้าท่านนี้ออกมาเว้าว่าเศรษฐกิจในลาว นั่นดีนั่นนี่อะนะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นว่ามาตอกย้ำดอกพี่น้องแต่อยากให้คนลาวเราแบบควร อายตัวเองบ้างเนาะในการที่ว่าจะเว้าหยังหั้นนะพี่น้องในการที่ว่าเห็นแม่ตู้ท่านนี้เนาะครับที่ออกมาเว้าว่าอ่าคนลาวยังอยู่อยู่ดีกินดีนะอ่าประเทศไทยเป็น คนที่ว่าเฮ็ดให้อ่าคนเข้าใจผิดว่าประเทศลาวเงินเฟ้อนั่นนี่อันนี้แบบ ความคิดของแม่ป้าท่านนี้บ่ฮู้ว่าเลาเอาความมั่นใจมาแต่ไสเนาะครับเนาะแต่ว่านี่ ก็คือเราเว้าไปน่ะพี่น้องว่าเศรษฐกิจในลาวมัน ก็ตามที่เราเห็นนำกันหั้นแหละเงินเฟ้อนะพี่น้องเงินแบบค่อนข้างว่าเงินเฟ้อหลายแล้วก็ คนไปทำงานก็คือแบบ อยู่ลาวนี่บ่ค่อยจะมีแรงงานเลยนะพี่น้องเพราะว่าขาดแคลนหลายเนาะเพราะว่าการที่จะทำงานมันก็ อ่าค่าแรงเนาะพี่น้องมันก็ คือบ่าวนุเว้าไปหั้นแหละมันบ่ค่อย balance กับอ่าการที่ว่าเราลงทุนลงแรงเนาะพี่น้องในการเฮ็ดเวียกเงินเดือนอ่าเดือนละ สองสาม ล้านพี่น้องคิดเบิ่งหั้นแหละ สองสาม ล้านก็ไล่เป็นเงินไทยเนาะหรือว่าเทียบใส่เงินไทยก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน อันนี้มันสิไปรอดบ่พี่น้องแต่ว่าค่าอาหารที่เราเห็นเนาะก็ส่ำกับอ่าส่ำๆกับประเทศไทยเลยค่าอาหารการกิน ยิ่งกว่านั้นยิ่งยิ่งแพงกว่าอีกพี่น้องแพงกว่าเนาะเพราะว่า หลายๆอย่างเลยอ่าที่แบบว่าแพงกว่าประเทศไทยนะ น้ำมันแต่ก่อนยังแบบลิตรหนึ่ง สองหมื่น อ่า สองหมื่นกีบปัจจุบันนี่ก็เกือบ สองหมื่นห้า สองหมื่นหก แล้วพี่น้องมันก็ขึ้นแบบติ๊กๆเนาะถ้าว่าอัน น้ำมันที่ว่าเป็นพิเศษเนาะก็คือแอดซังพิเศษก็ลิตรหนึ่ง สามหมื่นกีบพี่น้องที่ว่าเห็นคนไทยมาไทยเนาะที่จะว่า เออน้ำมันลิตรละ เท่าไหร่หกสิบบาทบ่หรือเท่าไหร่แหละที่ว่าตีเป็นเงินไทยนะพี่น้อง นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวหนึ่งเนาะที่ว่าบ่าวนุอยากนำเสนออ่าสำหรับเรื่องราวเนาะพี่น้องที่ว่าแม่ป้าว่าเศรษฐกิจในลาวดีนะนี่แต่ว่าเราเห็นก็คือหลายๆคนเนาะที่ว่ามุ่งหน้าไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะแล้วอ่าเห็นคนลาวเนาะพี่น้องที่ว่าอยู่ประเทศไทยก็ออกมาตอบกลับแม่ตู้แบบหลายๆคนเลยเนาะที่แบบว่าเออถ้าว่าเขาเจ้า ถ้าว่าอยู่ลาวเศรษฐกิจดีแล้วก็ค่าแรงดีเขาเจ้าก็คือบ่มาทำงานอยู่ประเทศไทยดอกเนาะทั้งที่ว่า อ่าอยากเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแต่มันก็คือแบบคือบ่าวนุเว้าไปแหละพี่น้องเฮ็ดแล้วมันบ่โอเคเนาะมันบ่ค่าตอบแทนมันบ่อ่าสมกับสิ่งที่เราทุ่มเทไป โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe โดยการเบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้องหรือว่าฝากอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอลาโตไปก่อนเด้อขอบคุณทุกท่านเนาะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอ่าลูกลาวใต้แฟมิลี่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับบ๊ายบาย